สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนาคาเทพ สมุนไพรไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยขับของเสีย ปรับสมดุลในร่างกาย รับประกันความพอใจ ทานไม่เห็นผลยินดีคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สนใจสมัครตัวแทน แอดไลน์นาคาเทพธุรกิจสั่ง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับนาคาเทพ Channel สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอห์นเดอะไวท์สุดหล่อ
สวัสดีพี่เทพครับนะครับตะกี้หลังไมค์พี่เทพถามผมรับหวยผมไม่รับนะ
มาล้อเล่นล้อเล่น
อันนี้คุยต่อเนื่องคุยต่อเนื่องมา
ล้อเล่นพี่จอห์นนี่นะเขาธุรกิจเยอะโอ้วันวันนี้โทรศัพท์เป็นนะครับพันล้านไอ้พวกนี้
ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอ้โห
ถ้าคิดนาทีละสิบบาทนี่มันได้เป็นพันล้านวันหนึ่งเดือนหนึ่งอ่ะ
วันนี้ก็เลยมาเจอพี่เทพในบรรยากาศมืดๆแบบนี้
เมื่อเมื่อสลัวสลัวเพราะว่ากลางวันมันงานยุ่งไง
ครับวันนี้มีงานเยอะ
เออโอ้งานเยอะมากงานงานสามสี่ที่ยังกับสายันสัญญาแต่ทุกทุกที่เสียตังค์กันนั้นไม่ได้ตังค์กันที่
ครับวัน นั่นวันนี้ผมมีคำถามเกี่ยวกับพญานาค
ครับว่าเลยจอน
ผมว่าแฟนคลับพญานาคต้องดู
ต้องดูรายการนี้มันชื่อนาคาเทพ
ต้องดู
Channel
ต้องดูแฟนคลับพญานาค
มันคงไม่พูดเรื่องอื่นเป็นหลักก็คือนาคาเทพ
จริงไม่จริง อยู่ที่ท่านตัดสิน
อาว่ามาจอน
เขาบอกว่าพญานาคเป็นสัตว์ในตำนานอ่ะเอาข้อนี้ก่อนเป็นสัตว์ในตำนาน
เอาข้อนี้ เอาเล่าเลยว่าข้อแรกผมไม่รู้ว่าในตำนานเป็นสัตว์หรือไม่เป็นไม่เป็นสัตว์นะแต่จริงๆที่รับรู้มาพญานาคเป็นเทพเทวดา
เออ อ่า
ถ้าเขาบอกว่าเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่ไม่ใช่เลยสัตว์เดรัจฉานคือโดนทำโทษให้มาเกิดในโลกมนุษย์เป็นสัตว์เดรัจฉาน
อันนี้คือข้อมูลแรก
ผมถามหน่อยสัตว์เดรัจฉานนี่ทำบุญได้ไหมทำบุญไม่ได้นะ
อืม
พูดก็ไม่ได้นะ
อืม
อ้าวเกิดเป็นหมาทำอะไรได้บ้างเกิดเป็นหมา
ครับ ครับ
ปีนกลางถนนนี่มันมันคือหมา
ครับครับ
จะเล่าเรื่องเกิดเป็นหมาทำไมถึงเกิดเป็นหมารู้ไหมจอน
ทำไม
อ่าผมจะเล่าให้ฟังอันนี้ฟังนะฟังนะ
ใครเกิดเป็นหมาย้อนไปนิดนึง
ใครก็ช่างที่เกิดเป็นหมาคือก่อนหน้าที่เป็นมนุษย์เนี่ยเขาเป็นคนที่มักมากในกามประพฤติผิดในกาม
โอ้โห
เขาจะต้องไปตกนรกก่อน
อ่า
ตกนรก จนเสร็จแล้วก็ถึงมาเกิดเป็นสุนัข อีกห้าร้อยชาติ เกิดเป็นหมาแล้วตายแล้วตายอีกห้าร้อยชาติเกิดเป็นหมาเสร็จยังเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้นะ
ขอขอขั้นนิดนึง
อาว่าเลย
มากมากในกามย้อนไปนิดนึง
มากๆในกามก็ลูกเขาเมียใครเอาหมดไง
อ๋อกับ
มีชู้ข่มขืนเขานู่นนี่นั่นไอ้พวกตัวเหี้ยเนี่ยเรียกว่าพวกตัวเหี้ย
เจ้า อ๋อ คือแล้วเจ้าชู้อ่ะถ้าเจ้าชู้
เจ้าชู้แต่ไปเอาชาวบ้านที่เขาไม่มีลูกไม่มีเมีย
อ่า
ไม่ผิดศีลไม่ไปข่มขืนเขาไม่อะไรมันก็อาจจะไม่ใช่ว่ามากๆในกาม
อ่ะแล้วสมมุติคนนู้นเขามี <laughs> ผู้ชมน่าจะชอบเลย
อ่าอ่าเออชอบ
คนนู้นมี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 ผัวอยู่แล้ว
อ่า
เรามีเมียอยู่แล้ว
อันนี้ก็เรียกผิดศีล
ผิดนะทั้งคู่ผิดทั้งคู่ผิดทั้งคู่เป็นหมาแน่นอน
นี่ก็ตกนรกตกนรกไอ้พวกนี้ไม่ใช่ไอ้พวกนี้ต้องไปปีนต้นงิ้วก่อน แล้วก็พออยู่ข้างล่างก็เอาหอกแทง
<laughs> เป็นหมาแน่นอน
ไอ้หมาลงลงขึ้นออกจากต้นงิ้วก่อนเวอร์ชั่นแรกต้องไปลงต้นงิ้วก่อน
อ่า อ๋อ
กระทะทองแดงก่อน
เพราะมึงผิดคู่มึงผิดคู่
มันผิดต้องไปเจอกันนู่นเลยเสร็จแล้วพอใช้กรรมตรงนั้นแล้วเกิดเป็นหมาอีกห้าร้อยชาติยังไม่จบยังไม่จบ
อืม อ่า
เกิดเป็นหมาห้าร้อยชาติเสร็จแล้วต้องมาเป็นกระเทยอีกห้าร้อยชาติ
เฮ้ยข้อมูล
เฮ้ยเรื่องจริงไอ้นี่ไอ้นี่มันอยู่ในไปถามพระ
ท่านผู้ชมดูแล้วเขา คอมเมนต์เลยนะ
ไปถามพระที่เก่งๆ ตกนรกเสร็จขึ้นมานี่ไปเป็นหมาอีกห้าร้อยชาติ
แล้วเป็น
แล้วเกิดมาเป็นกระเทยอีกห้าร้อยชาติถึงจะเกิดเป็นมนุษย์เต็มตัวจอยเคยเห็นกระเทยไหมขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาตกล่าวพาดพิงถึงกระเทยนะ
เป็นกระเทย เคย อ่า
เคยเห็นกระเทยที่มันเจอเพลงไหม
อ่าแล้วยังไงครับ
มันถูกใจ
อ่าทำไง
ดูมันเต้นเด็ มันเต้นแบบโอ้ลืมชีวิตอะเคยเห็นไหมสายไฟแม่งพาดอยู่หน้าเวทีมันเต้นกระตับกระตับกระตับบนสายไฟเลยเห็นไหม
เออ อ่า อ่า
คือว่าจิตเขายังไม่เต็มร้อย
อ่า
อันนี้คือตกนรกเสร็จมาเป็นหมาห้าร้อยชาติแล้วเป็นกระเทยห้าร้อยชาติถึงจะเป็นมนุษย์เต็มตัว
เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยเป็นไงเลย
ก็มึงไม่ค่อยรู้เรื่องธรรมะธรรมโมไง
อ๋อ
เรื่องจริงเป็นอย่างนี้
มีเหรอเป็นกระเทยเนี่ย
จริงจอนี้นี่ผมไม่ได้โกหกนะมันมี
ครับ
มันมีอยู่ในพระไตรปิฎก
ครับ
เรื่องนี้มีอยู่ในอ่ามีครับมี
มีมีนะ โอเค อีกตำนานหนึ่งเขาบอกว่านาคเป็นเทพเจ้าแห่งท้องน้ำบางแห่งก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งฟ้า
อ้าวไม่รู้เว้ยแต่ฟ้าไม่รู้แต่ในท้องน้ำเนี่ย
อ่าแล้วเขาบอกว่า
จะเล่าจะเล่าอะไรให้ฟัง
อ่า
ที่ใหญ่กว่าพญานาคคือใครรู้ไหม
ใครครับ
แม่คงคา
อ๋อ
พญานาคถ้าเปรียบเหมือนพญานาคเนี่ยเหมือนนายกรัฐมนตรี เข้าใจไหม
ครับ
แม่คงคาเหมือนกับประธานาธิบดีถ้าอยู่ในรัฐบาลเดียวกัน
ครับ
มีสองมีประธานประธานาธิบดีด้วยมีรัฐนายกรัฐมนตรีด้วย เขาเรียกว่าแม่คงคาใหญ่ที่สุดในในท้องท้องน้ำ
ครับ ครับ
และทรัพย์สินเยอะที่สุดคือแม่คงคา ภาษาภาษาเอ่อภาษาเมื่อก่อนเคยท่องได้ตอนนี้ไม่รู้ท่องได้เปล่าเพราะว่าเคยเคยเคยท่องเรื่องเอ่อคาถาแม่คงคาโอมอักเอ่อโอมอัคคีคงคานัง
ครับ
วายโยอโปอะไรเนี่ยประมาณนี้
ถ้าถามพี่เทพว่า ถามท่านผู้ชมด้วย
อ่ะ
คนประมาณเจ็ดสิบล้านคนในประเทศไทย
ครับ
ถ้าแบ่งเป็นจำนวนคนนับถือพญานาคพี่เทพว่ามีกี่ล้านคน
ผมไม่รู้นะ
เดาเดา
ผมว่าน่าจะมีเอา
เกินครึ่งไหม
ไม่ถึงโอ้ไม่ถึงหรอกคนเรามันเชื่อหลายอย่าง
อืม
บางคนก็เชื่อหมอเอาร่างทรงโดเรมอนยังมีเลย <laughs> คนเรามันเชื่อหลายอย่างพระจรนะ
นี่ครับแล้วก็บอกว่า
เอาตีว่าเอาสักสามล้านคน
เออเขาอ่าสามล้านคน
อ่าสามล้านคน
ทีนี้มาข้อมูลนี้อีกพญานาคแปลงกายได้ถึงแม้จะเนรมิตกายเป็นอะไรก็ได้แต่ในสภาวะห้าอย่างจะต้องเป็นงูใหญ่เช่นเดิม
ครับ ครับ
เออคือพญานาคแปลงกายได้จริงไหม
แต่งไงได้
จริงไหมเนี่ย
ผมเคยเจอ
แปลงกายนี่คือแปลงเป็นอะไรก็ได้
ผมเคยเจอเอาเล่าเล่าเรื่องที่ผมเคยเจอ
อ่า
เคยเล่ายังไม่รู้ที่ที่ไปดูอ่าที่หนึ่งหกแปดเพทินัมอ่ะ
ครับ
ที่เขามีงานคนคนคนเวียดนามมาจัดงานอ่ะ
ครับ
แล้วมีคล้ายๆเบิร์ดของเวียดนามมาเล่นดนตรีอ่ะ
เบิร์ดเวียดนามเป็นยังไงพี่
เบิร์ดเวียดนามคล้ายๆก็คือแบบนักร้องดังของเวียดนาม
เออ
เขาเรียกว่าเบิร์ดเนี่ย
เรียกเบิร์ดเวียดนาม
อ่าเบิร์ดเวียดนามคือดัง
ท่านผู้ชมจำไว้คนดังก็เรียกเบิร์ดเวียดนาม
อ่าเขาต้องเรียกเบิร์ดเบิร์ดเวียดนามก็คือคนดังของเวียดนาม
พม่าก็มีเบิร์ด
เบิร์ดพม่า นะ
อ่าเบิร์ดเวียดนามเป็นไงต่อ
อ่าเสร็จแล้วเนี่ย วันนั้นพญานาคแปลงร่างขึ้นมาให้ผมเห็น เป็นมนุษย์ อันนี้เรื่องจริงเคยเล่าไปแล้วนี่เรื่องนี้เคยเล่ายังที่หวยออกเก้าศูนย์น่ะ
อ่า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 ใช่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 
เคยเล่ายัง
ใน อีพีเก่า
ที่บอกว่าที่ว่าเดินไปแล้วก็เดินไปแล้วไปเข้าน้ำแล้วหายวับไปเลยอ่ะ
ๆอ่า
นั่นน่ะเคยเล่าแล้ว
แต่อันนี้เขาเขียนมาว่าในข้อมูลเขาบอกว่าแปลงกายเป็นอะไรก็ได้
เป็นผึ้งก็ได้
จริงไหมเนี่ย
เป็นงูตัวเล็กก็ได้
เป็นคนเขาบอกว่าเปลี่ยนเป็นคน
เป็นคนได้แน่นอนเป็นคนร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นคนผมเคยเจอ
เป็นคนเลยนะ
แต่เป็นอย่างอื่นผมไม่รู้แต่เป็นคนผมเคยเจอ
สมมุติเป็นเป็นทีมงานเราอย่างเงี้ยแปลงปุ๊บเป็นทีมงานเราเลย
อันนี้ผมไม่รู้ผมไม่รู้แต่ที่เขาผมเห็นเนี่ยเขาแปลงเป็นตัวเขาเองแปลงเป็นมนุษย์
จะได้
จะออกแนวออกแนวไม่ใช่เป็นคล้ายๆคนอีสานนะตอนเป็นคนอีสานเป็นคนที่ดูแล้วขลังดูแล้วหน้าเกรงขามเป็นคนอีสานประมาณนั้น
ครับ
คือแบบว่ามีมีไม่ได้แบบขาวพองเป็นแบบคนไทยไม่ใช่
เออ ครับ
ผิวแบบคล้ำนิดนึงผิวแดงๆอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ขาวอ่ะ
ครับ
ประมาณนั้น
ครับแล้วก็มีเขาบอกอย่างนี้อีกพี่เทพพญานาคเนี่ยในสมัยพุทธกาลเขาบอกว่ามุจลินอะไรเนี่ยคือแผ่
ก็พญานาคเขาเกิดมานานแล้วหลายหมื่นปีแล้วพระพุทธเจ้า
อืม
สองพันห้าร้อย ปีเอง
เขาบอกว่ามีก่อนพระพุทธเจ้าอีกนะ
พญานาคหลายหมื่นปี มีนาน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 มาก
อ่ะมาถึงเรื่องตรงนี้ ก่อนที่เขาเขาลือกันอันนี้เขาลือกันจนมาบางคนไม่ได้อ่านข้อมูลพระพุทธศาสนาก็จะรู้
อ่าอ่าว่ามา
บางคนก็บอกว่าบวชนาคขอเรื่องความรู้เรื่องบวชนาคหน่อยทำไม
ก็เขาเขาผมไม่รู้จริงไม่จริง
เออ
แต่ผมว่าคำว่านาคเป็นสัตว์เดรัจฉานผมว่าไม่ถูกต้อง เพราะสัตว์เดรัจฉานคือการที่ โดนทำโทษไง
อืม
นรกนี่มันมีมันมีเปรตอสุรกาย ใช่ไหม
เออ
สัตว์เดรัจฉานด้วยนะไอ้พวกนี้คือพวกตกนรกนะพญานาคเขาไม่ตกนรกนะพญานาคเขาคือสวยสุขเป็นเทวดานะเว้ยจอนเข้าใจไหม
ครับ ครับ
เออเขาถึงให้หวยได้ให้โชคได้เข้าใจไหมเขาถึงแบบเออช่วยมนุษย์ได้
ครับ
อ่าแล้วไงต่อเอาถามมา
แล้ว เขาบอกว่าบวชนาคเนี่ยเขาบอกกันนะ
ครับ
คือนาคเนี่ยอยากมาบวชเป็นพระ
ครับ
สุดท้ายบวชไม่ได้พระพุทธเจ้ารู้
ครับ ครับ
เลยได้บวชแค่นาค
อันนั้นเป็นเรื่องเล่าอีกสามปีจะมาเฉลยตอนนี้ผมไม่รู้ อีกสามปีผมจะรู้
เคยได้ยินคนอื่นเขาเล่าให้ฟังบ้างไหม
เคยผมก็เคย
เขาว่าไงบ้าง
ผมก็เคยว่า เออปลอมร่างมาเป็นปลอมตัวมาเป็นมนุษย์อ่าจะมาบวชแต่สุดท้ายเนี่ยพอไปนอนแล้วเนี่ยก็กลายเป็นงูใหญ่ก็คือพญานาคเขาก็เลยไม่ให้บวชเออนี่คือเรื่องเล่า
เป็นคนอ่า บวชไม่ได้ อ่า เรื่องเล่า
เรื่องจริงมันอาจจะไม่เป็นอย่างนี้นะ
อ่า
แต่วันนี้เราไม่มีข้อพิสูจน์ไง
ไม่มี
อ่าแต่วันหนึ่งเราจะต้องมีข้อพิสูจน์เรื่องนี้นะจอน
ต้องมีใช่ไหม
มันมีแน่นอนมันมีในชาตินี้แหละอีกสามปีนี่แหละไม่นาน
ฟันธงเลยสามปี
ฟันธงถ้าถ้าผมกับจอนยังทำรายการที่อีกสามปีเนี่ย
อ่า
เราได้มาเล่าเรื่องนี้
ผมมีคำถามอีก
ว่า
ทุกคนท่านผู้ชมน่าจะเคยเห็นไม้ขีดไฟตาพญานาค
ครับ
ไอคนผลิตเนี่ยผมว่า ต้องเคยเห็นถ้าไม่เคยเห็นวาดรูป
ไม่ใช่เขาก็ต้องมีการนับถือ
คนผลิตนี่นะแล้วเขาดังอยู่เจ้าเดียวด้วย
อ่า ตาพญานาค อย่างน้อยพญานาคก็อยู่ข้างกล่องไม้ขีดไฟแล้ววะ
อ่า อยู่มากี่ปีแล้วพี่เทพรู้ไหม
โอ้อยู่ผมไม่รู้
เกินห้าสิบ
แต่ตอนนี้กูผมว่าใกล้เจ๊งละเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้แล้วไม่คิดไป
ไม่แต่มัน
ถ้ายังใช้อยู่ไหมยังใช้อยู่ไหมอ๋อใช้อยู่
ใช้อยู่ใช้อยู่ใช้อยู่
ขอโทษขอโทษครับขอโทษ
พี่เทพว่า
ไปว่าเขาใกล้เจ๊งเดี๋ยวเขาด่าแม่
อ่ะฉะนั้นเนี่ยพญานาคบอกเลยไม่ใช่สัตว์เดรัจฉาน
ครับสำหรับคนอื่นผมไม่รู้แต่สำหรับผมนะความคิดผมผมว่าไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานนะจอนแค่นั้นเองอ่าแต่ไม่ไม่ต้องมาเถียงกันผมไม่ได้เถียงกับคุณหรอกความคิดคุณอาจจะถูกความคิดผมอาจจะผิดหรือว่าอาจจะถูกคุณอาจจะผิดก็ได้ไม่ต้องเถียงกัน
ครับ ทีนี้ผมย้อนกลับมาถามตรงนี้นิดหนึ่งผมว่าท่านผู้ชมหลายคนก็น่าจะรู้ว่า ตำบลอ่าอะไรนะที่ที่เขาไปกราบไหว้พญานาค
อำเภอบ้านดุง
อ่า
จังหวัดอุดรธานี
อ่า
อ่า
ที่เขามีหนังอะไรนะผีจ้างหนัง
ทำไม เอาแล้วเรื่องจริง แล้วเรื่องจริง เพราะว่ามีคนมาจ้าง
เคย
หนังคนคนเอ่อคนฉายหนังไปฉายจริง มีเรื่องจริงอันนี้เขายืนยันได้เป็นเรื่องจริง
แน่นอน
อ่าเรื่องจริงไม่ได้เรื่องเล่า
เขาบอกว่าเห็นคนใส่ชุดขาวดูกันเต็มเลย
เออดูเต็มแต่สุดท้ายแล้วหายหมดพอหนังจบก็หายหมด
เคยไปเยือนสถานที่นั้นยังไม่ได้
มันก็อยู่ตรงนั้นแหละอยู่ตรงคำชะโนดนั่นแหละ
คำชะโนดไปกี่ครั้งแล้วเนี่ย
โอ้เป็นสิบเกินสิบ
เป็นสิบครั้งเลย
เกินสิบครั้งสิบที่อย่างต่ำต้องมียี่สิบแล้วมั้ง
เขาบอกว่าเดี๋ยวเผื่อท่านผู้ชมไม่เคยไปจะให้พี่เทพเล่าบรรยากาศให้ฟังเขาบอกว่ามีช่วงที่
คำชะโนดนะ
รอยต่อของมนุษย์
อ่าคำชะโนดเนี่ยมันจะมีรอยต่อ
จริงไหม
สะพานนี่จะมีรอยต่ออยู่
เรื่องจริง
แล้วสะพานตรงนี้เนี่ยมันจะหักตลอดมันจะต่อเชื่อมกันไม่ได้
เออ เออ
เพราะว่าเกาะคำชะโนดเนี่ยมันลอยขึ้นลอยลงได้ตามน้ำมันไม่ได้เป็นที่ดินนะมันเป็นเกาะ
เออครับ
มันสามารถลอยขึ้นได้
มันเป็นเกาะ
น้ำขึ้นมันก็ลอยขึ้น น้ำลงมันก็ลงมา
ไม่เคยน้ำท่วม
มันก็ลอยขึ้นอ่ะ
อืมมันเป็นเกาะ
มันเป็นเกาะที่ลอยขึ้นได้แล้วเพราะฉะนั้นข้อต่ออย่างเงี้ยมันจะหักพอน้ำขึ้นขึ้นปุ๊บมันจะหัก
อ่า เออ
มันจะมีรอยข้อต่ออยู่
ครับ
และอะไรรู้ไหมจอนอากาศร้อนๆนะจอนเดินเข้าไปในนั้นปุ๊บนะเย็นสบายเลย
ครับ จริงไหม
เย็นสบายมาก
เขาบอกว่าพอข้ามแผ่นไหนที่หักหรือเขาบอกว่าเปลี่ยนเลย
อ่ามันก็คือต้องเข้าไปอีกนิดนึงมันจะร่มรื่นมากมันเย็นสบาย
รองเท้าห้ามใส่สำหรับผู้ที่ไป
เขาไม่เขาไม่ให้ใส่อยู่แล้วผมต้องใส่ถุงเท้าผมเดินเป็นคนเจ็บเท้าเดินกระย่องกระแย่งมากเลยเพราะ
ที่นู่นมีพระสงฆ์ไหม
มีวัดอยู่นอกมีแต่ข้างในไม่มีพระ มันมันแยกสองส่วนครับมีวัดกับคำชะโนดแยกกันแยกกันแยกกัน
อ๋อ ครับ คือท่านผู้ชมก็บางคนไม่เคยไปอยากรู้
อ่าเราเล่าบรรยากาศให้ฟังตอนฮอตฮอตนะรอกันเป็นกิโล
ตอนฮอตเหรอ
โอ้โหตอนฮอตฮอตนี่ตอนนั้นเรื่องนาคีอ่ะ
เออ
หนังเรื่องนาคีรอเป็นกิโล รอเข้าคิวที่เดินเข้าเป็นกิโล
อ๋อเป็นกิโลเลย
เป็นกิโลเลยเดินเดินเข้าแล้วก็โอ้โหคนแน่นมากตอนนั้น ครู
ทำไมเขาบอกว่าพญานาคคนไปคำชะโนดทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยต้องขอหวยโคตรงงเลย
ก็คนไทยชอบเล่นหวยไงจอน
คือขออย่างอื่นไม่ได้เหรอ
เอาไม่รู้เหมือนกันคนไทยชอบเล่นหวยมันก็ขอหวยมันก็คิดว่าพญานาคให้โชคได้ไงเขาก็คิดว่าพญานาคช่วยได้ช่วยได้เขาก็ขอหวยแต่คนถูกก็เยอะ
ครับ
ถูกก็เยอะอย่างผมเนี่ยพญานาคมาบอกสามงวดยี่สิบล้านนี่เรื่องจริง ล้านเปอร์เซ็นต์เรื่องจริงไม่มีเมคไม่มีเมค
เท่าที่ผมสัมผัสกับพี่เทพมาผมยังไม่เห็นพี่เทพมีรูปพญานาคหรือห้อยพญานาคหรืออะไรที่เกี่ยวพันกับพญานาคในบริเวณบ้านหรือรถ
จริงๆแล้วมี จริงๆแล้วมีมากผมมีอยู่ที่อุดรธานี
จริงๆแล้วมี
มีผมมีทำไว้ใหญ่โตผมจอนไม่ได้ดูนี่เวลาผมไปไหว้ในรูปผมเนี่ยโอ้โหผมเฉพาะศาลตรงนั้นทำมาห้าแสนกว่า
เป็นศาล
เป็นแบบสวยๆเลยห้าแสนกว่า
อยู่ที่อุดร
อยู่ที่อุดรธานีอยู่ข้างตึกแจกไข่คนอุดรรู้พูดถึงตึกแจกไข่คนอุดรจะรู้อยู่ตรงไหนอยู่สามแยกนาดี
คราวหน้าต้องเยือนครับตึกแจกไข่จะไปรื้อฟื้นความหลังนิดหนึ่ง
ใช่ ใช่
ตรงนั้นมีพี่เทพสร้างไว้
สร้างไว้แล้วเอาอย่างนี้จอนจอนสังเกตไหมผมก็ไม่ได้ห้อยพระนะ
ครับ
แต่พระอยู่ในใจผมนะ
บนรถก็ไม่มี
ไม่มีเพราะว่าผมเข้าใจแล้วว่า แก่นของพุทธศาสนาคืออะไร ไอ้วัตถุตรงนี้ผมไม่จำเป็นต้องห้อยแค่เราเข้าใจแก่นเราไปได้เลย
ครับ ครับ
ตายวันนี้เราก็ไม่ตกนรกเพราะเราเข้าใจ
อืม
แต่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจตายนี่คุณก็ตกนรกนะถ้าเกิดแป๊บเดียวเนี่ยคิดไม่เป็นอ่ะ
คือไม่ห้อยพระมาอยู่แล้ว
ไม่เมื่อก่อนผมห้อยเดี๋ยวนี้ผมไม่ห้อยละผมผมเข้าใจผมเข้าใจแก่นของพุทธศาสนาแล้ว
อืม
เราเข้าใจไหม
ครับ ครับ
อ่าผมรู้ว่าเนี่ย เงินทองไปไม่ได้ไอ้นี่ก็ไม่ใช่ของเรา ลูกเมียก็ไม่ใช่ของเราทุกอย่างไม่ใช่ของเราหมด
อืม
มันเป็นเรื่องสมมุติที่เกิดขึ้น
ครับ
พอเราตายไปแล้วก็ไปแต่จิตของเราร่างกายเราไปไม่ได้จอห์นเดอะไวท์เมื่อก่อนหล่อนะเมื่อก่อนเมื่อหลายปีก่อนหล่อกว่านี้เยอะแล้วคุณรักษาความหล่อไว้ได้ไหม
ไม่ได้
อ่ามันไม่ได้เพราะมันไม่ใช่ของเราไงจอห์น
อืม
นั้นคุณต้องอยู่อายุสิบห้าดิสิบห้าดิผมหล่อมากเลยผมก็น่ารักเหมือนกัน
ผมว่าห้าปีผมก็แย่แล้วไม่ต้องถึงที่ว่าหรอก
ไม่ยกตัวอย่างให้ฟังไง
ครับ
ว่าสิ่งพวกนี้เรารักษาไว้ไม่ได้เพราะนั้นพอเราเข้าใจตรงนี้คุณก็จะไม่ค่อยทุกข์
ครับ
ถูกไหมคุณมีเงินแสนล้านคุณก็ไปไม่ได้
อ๋อ
สิ่งที่เอาไปได้คือ
ที่ผมถามเรื่องศาลพญานาคเพราะอะไรว่า
บาปบุญคุณโทษเนี่ย อาจจะไม่ค่อยเคยเห็น
เพราะว่าพี่เทพเนี่ยเป็น ถ้าท่านผู้ชมไปดูเทปแรกๆบ้านก็ใหญ่
ครับ
ผมว่าศาลน่าจะใหญ่ตาม
อ๋อไม่ไม่ไม่
เขาชอบทำอะไรแบบต้องใหญ่
คือวันนี้ผมรู้แล้วว่า ท่านอยู่กับผมแล้ว ผม
อ่า
ผมสัมผัสกันเองไม่จำเป็นจะต้องโอ้โหไปไหนก็สร้างไปไหนก็สร้างไปไหนก็สร้างคือไอ้พวกนี้เอาเอาวัตถุเป็นที่ยึดเหนี่ยวแต่ผมอยู่ในใจละ
ถามตรงๆคิดที่จะสร้างกรุงเทพไหมที่จะสร้างที่กรุงเทพไหมเพื่อให้คน
ครับ ผมไม่ผมไม่คิดสร้างละผมมีแค่นั้นผมพอผมอยากจะสร้าง
ไม่เอาละ
ผมอยากสร้างสถานที่รักษาคนป่วยมากกว่า
อ๋อ
ผมจะไม่เอาเงินไปสร้างพญานาคแบบเอ่อลุงพลเนี้ยผมไม่ทำ
ไม่เอา
เพราะว่าผมมีผมรู้แล้วว่ามีจริงและผมรู้ว่า คำชะโนดก็มีอยู่แล้ววัดนู้นวัดนี้ก็มีอยู่แล้วคุณก็ไปกราบวัดพวกนั้นแหละมันเหมือนกัน
พูดถึงรักษาคนป่วยนิดนึงวันนี้ก่อนออกจากบ้านเนี่ยยาผมเหลือแค่สองเม็ด
โอ้โหนี่จะขอยากูอีกละไม่เป็นไรในรถมีในรถมี
หนึ่ง จริงๆเหลือเหลือแค่สองเม็ด
ในรถมีเอาเดี๋ยวมึงหายยังมึงเป็นยังไงบ้างจอนนี่จะเดือนเดือนแล้วนะเดี๋ยวกูจะโดนมึงสองหมื่นหรือเปล่าเนี่ย
เหลือสองเม็ด ไม่เหลือสองเม็ดซึ่ง
แล้วเป็นยังไงอาการเป็นไง
ถามว่ามัน มีอาการ กรดไหลย้อนมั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 นไม่ได้หายทันทีเดียวแต่ว่ามันดีอ่า
มันดีขึ้น แล้วขี้เป็นไง
มัน โอ้โหมีเลือดเลยช่วงก่อนหน้านี้มีเลือด
แล้วตอนนี้หายละ
อ่าช่วงนี้ไม่มีแล้ว
อ่าเห็นไหม
ก่อนหน้านี้มีเลือด
แสดงว่าแผลในลำไส้หรือว่าแผลในทางเดินอาหารเราเนี่ย ทางเดินขี้เราเนี่ยมันหายแล้ว
อ่า
เห็นไหมเฮ้ยจอมึงไอ้ไอ้ทรงจอมันหน้าตาสดใสขึ้นนะอันนี้ไม่ได้ไม่ได้พูดนะหรือมันตกงานหรือเปล่าตอนนี้
อ่า
ช่วงนี้ไม่ใช่ช่วงนี้มันไม่ได้โดนแดดบนหลังคารถหรือเปล่า เฮ้ยแต่หน้าตามันสดใสขึ้น
ไม่ผมกินทุกวัน
อันนี้ไม่ได้ไม่ได้แกล้งอวยนะเว้ยทรงนี่ไม่ได้แกล้งอวยนะ
ผมบอกจริง
นี่นี่หน้าตามันเฮ้ยเราบอกว่ามาใหม่ๆนี่มันโอ้โหสังขยามากเลยปุ่มเปิมเยอะมากเฮ้ยตอนนี้มันเกลี้ยงหน้าเกลี้ยงขึ้นหน้าเกลี้ยงขึ้น
เออ ตอนนี้กินทุกวันกินทุกวัน ผมกินมาตอนนี้เหลือสองเม็ดในขวดนะ
ในรถมีเดี๋ยวเอาไป
ในสองเม็ดผมว่ากระปุกที่ผมได้มาท่านผู้ชมน่าจะเป็นกระปุกสามสิบเม็ด
อ่าอะไรวะ
เพราะผมซัดวันละสอง
อ่าได้เดี๋ยวเอาไปเลยหกสิบเมตร
ผมซัดวันละสองแล้วก็ก็ต้องกินไปเพื่อหลายคนแล้วทีเนี้ยเรามีคนอยู่คนหนึ่งเขาเป็นทนายซึ่งเขากินไปแล้วเขาล่าสุดเขาโทรมาหาผมว่า
ทนายแต้ม
ใช่
วันนั้นไปถ่ายบ้านเขามึงทำคลิปหายไอ้จอนเอ้
เขา ไม่ใช่ผมไม่ใช่ผม
ยอ่าโอเคช่างมันโอเค
มีคนนั้น <laughs> ทีนี้ ผมโทรปุ๊บคุยป่ะอาการเพิ่งถามเมื่อวานนี้อาการยังไง
อ่าเขาเป็นไงบ้างพี่แต้มเป็นไงบ้างสวัสดีพี่แต้มฮัลโหลฮัลโหลพี่แต้มต้องดูเราอยู่แล้วสวัสดีพี่แต้มครับ
ครับ เขาบอกว่าปังปังเขาพูดอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้อะไร
เอาก็แน่นอนอยู่แล้วอันนั้นของแถมนะของแถม
เออเขาบอกมันปังปัง
นี่ฟังนะพ่อแม่พี่น้องผมนี่ไม่ได้ลามกนะ ไอ้ที่ไม่พูดนี่คือของแถมนะ
เออ
ไอ้จูแข็งนี่คือของแถมนี่พูดเลยจอน
พูดออกสื่อนะ
ออกสื่อได้เลยก็ลุงไงลุงแม่กองไงอายุหกเจ็ดไง
เออ พี่แต้มเขาว่างั้น
อย่างนี้เลย
พี่แต้มเขาบอกมันมันที่เขาเห็นนะตอนนี้ก็คืออย่างนี้
คือ ไอ้จูแข็งแน่นอนไอ้ไข่ไม่ดูว่าแข็งหรือเปล่านะเพราะไม่ค่อยได้สังเกตไข่แต่จูนี่แข็งแน่นอน
สรุปนี่มันเป็นยา
มันไปขับไขมันออกจากเส้นเลือดไงจอน
เออ
ไอ้จูเราก็เนี่ยเนี่ยไอ้จูเรามันก็มีเส้นเลือดไปถึงปลาย
เออ
เวลาเราไม่แข็งก็คือหมายความว่าเรากินไขมันมันก็ไปอุดตันปลายประสาท
อืม
มันก็เส้นเลือดวิ่งไปไม่ถึงมันก็อ่อนแอไงพอปลายประสาทมันโดนเส้นเลือดอาไขมันมันหมดนะมันวิ่งสุดนะมันก็แข็งแค่นี้เองเรื่องง่าย
ฉะนั้นรายการเราเลียวอยู่แล้วครับ
ๆโทรหาพี่แต้มเลย
ผมโทรแล้วให้ท่านผู้ชมได้ชม
อ่าฟังเสียงเลยเอาเปิดเสียงเลย
สดๆผมเปิดกล้องด้วยครับเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมเรียวๆอันนี้เราไม่รู้นะครับ
อ่าโอเค ไม่รู้ไม่รู้
เรียวๆเลยนะครับนี่ผมกำลังโทรอยู่
อะไร เราไม่ต้องบอกว่าเราออกอาการรายการเราจะได้รู้ว่าพี่แต้มมันจะพูดอะไรบ้าง
ครับ
จะดังไป
ไม่เราต้องบอกเลยครับพี่เต้
ไม่ต้องบอกเราเราไม่ได้ฮาไงถ้าบอกเขาไม่ฮานะเว้ย
อ่า ครับ
ถ้าถ้าบอกเขาก็พูดเพราะดิ
ครับครับอ่าเดี๋ยวผมจะบอกเลย
เออเราต้องเอาความจริงดิ
อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
อ่า
แล้วหน้าพี่แต้มอยู่ตรงไหนวะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่แต้มสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
แล้วพี่ไม่ได้เปิดกล้องเหรอ
ครับ
หน้าพี่อยู่ตรงไหนหน้าเขาอยู่ตรงไหน
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับท่านผู้ชมแป๊บหนึ่ง
อ้าวพี่แต้มก็ออกค่อนข้างอ้าวสวัสดีครับพี่แต้มสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ
อยู่ไหนครับเนี่ย
กำลังกินจิ้มจุ่มอยู่ครับ
อ๋อเดี๋ยวขอขอคุยสองนาทีพี่
ขอสองนาทีครับ
ขอสองนาทีวางจิ้มจุ่มก่อนตอนนี้ออกรายการอยู่ออกรายการอยู่
ตอนนี้ถ่ายรายการอยู่ครับพี่
ถ่ายรายการสดๆเลยครับพี่
รายการสด
ผมจะถามว่าพี่กินนาคาเทพไปหลายวันเนี่ยพี่เป็นไงบ้างครับ
อ๋อรู้สึกว่ารู้สึกว่า อ่าการไหลเวียนของของเลือดค่อนข้างจะดีนะครับ
เอาพี่พูดสับสูงเลย
ใช่ใช่ประประประมาณนั้นเลย
ออกออกรายการพี่ต้องพูดสับสูงหน่อย
ๆอ่าอ่า
คือแสดงว่า
ต้องต้องเห็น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 ว่าออกรายการก็เลย ก็เลยต้องต้องใช้ภาษานี้
ภาษานี้แต่เมื่อกี้ผมคุยกันแล้วผมคุยไอ้จอนคุยถึงพี่แล้วพี่บอกว่าอย่างนี้เลยอย่างนี้
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้อง
คืออันนั้นเป็นของแถมนะพี่มันไม่ได้หมายความว่าไอ้ตรงนั้นมันจะดีอย่างเดียวแสดงว่าในร่างกายพี่ในหัวใจในเส้นเลือดทั้งหมดมันโดนไขมันโดนล้างหมด ใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อ่าอันนี้เป็นเป็นนิมิตหมายว่าอันนั้นมันมันมันมองเห็นชัดเจนเลยครับพี่ใช่ไหมแต่ส่วนอื่นเราอาจจะไม่มองเห็นว่าปลายมือเนี่ยเราปลายประสาทเราเนี่ยอาจจะโดนโดนไขมันอาจจะหายหมดในสมองด้วยที่มันตกค้างในเส้นเลือดในหัวใจด้วยมันจะหายหมดนะพี่พี่ใช่ไหมแต่อันนั้นเราไม่รู้ไงต้องให้หมอดูถูกไหมพี่
ครับ
เดี๋ยววันหลังจะขออนุญาตไป เยี่ยมบ้านพี่หน่อยนะครับวันนั้นไปโอ้มีความสุขมากเลย
ได้ครับ
ได้ครับได้ครับ
โอเคครับพี่ถามสวัสดีครับ
งั้นเอาให้ไม่อยากรบกวนพี่อะไรสวัสดีครับสวัสดีครับให้พี่เขาให้พี่ให้พี่เขากินจิ้มจุ่มก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอันนี้ก็นี่เราโทรให้สดๆไม่มีเตรียม
สดๆเลยพี่ก็บอกว่าเขาใช้ศัพท์สูงเขาบอกว่าเลือดมันไหลเวียนดีอ่า
อ่า ผมมีเรื่องเกี่ยวยาอีกนิดหนึ่งมีคนก็บอกว่า
อ่าว่ามา
ผมไม่เอ่ยชื่อแล้วกันคนนี้ก็เป็นใครเขาบอกว่า
อ่าอ่า อ่า
ทานแล้วอ่ะมันจะมีผลเกี่ยวกับ การเปลี่ยนแปลงของเลือดหรือเปล่า
มีแน่นอน เช่น
อันนี้เขาพูดในแง่ลบ
อ่าเขาว่าไงเอาไม่เป็นไรว่ามาเลย
เขาบอกว่า มันจะไปทำอะไรปฏิกิริยาอันนี้เขาเชื่อเรื่องหมอหมอต้องบอกก่อนเขาเชื่อเรื่องหมอ
ไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเราเป็นวิทยาศาสตร์
อืม
ท่านผู้ชมครับอาหารเสริมนาคาเทพเนี่ยมันพิสูจน์ได้ถูกไหม
อืม
คุณกินเสร็จคุณก็ร่างกายคุณไปตรวจ ให้หมอนั่นแหละตรวจถูกไหม
เออครับ
ผลมันออกมาเนี่ยมันเป็นวิทยาศาสตร์เราไม่ได้นั่งเราไม่ได้ขายน้ำมนต์นะจอน
ครับ
เราไม่ได้ขายตะกรุดเราขายอาหารเสริม มันพิสูจน์ได้ไงจอน
ครับ ครับ
เขาว่ายังไงอ่าว่ามา
เขาบอกว่าที่อาการดีขึ้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเกี่ยวอะไรสักอย่างเกี่ยวกับการตรวจแล้วแบบว่าผลมันเปลี่ยนแปลงไปสร้างทำอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเกี่ยวกับเม็ดเลือด
มันไม่มีไม่ดีหรอกไม่มีไม่ดีเพราะว่าเอาภรรยาผม ภรรยาผมนี่ฮีโมโกลบินมีแค่เจ็ด ค่าฮีโมโกลบินเจ็ดเนี่ยมันคือต่ำไปรู้ไหม
ครับ
แต่ภรรยาผมเนี่ยตอนนี้มี สิบเอ็ดจุดแปด ค่าปกติคือสิบสอง เข้าใจไหมคือตอนก่อนกินเนี่ยค่าฮีโมโกลบินเจ็ด
ครับ ครับ
ฟังช้าท่านผู้ชมนะภรรยาผมนี่ เป็นมหาเศรษฐีนะ
ครับ
เอาพูดง่ายๆว่าเขารวยผมจนนะพูดตรงๆเมื่อก่อนฮีโมโกลบินเจ็ดตอนนี้กินแล้ว
อืม ครับ ครับ ครับ
สิบเอ็ดจุดแปด ค่าปกติคือสิบสอง
ครับ
ค่าฮีโมโกลบินมันเพิ่มมากขึ้น
ครับ
เมื่อก่อนแฟนผมไปญี่ปุ่นหรือไปเกาหลีอ่ะออกไปหิมะนี่แป๊บเดียวไม่ได้ละต้องเข้ามาแต่ตอนนี้เอาง่ายๆว่าสองคนตาแก่เราอ่ะสองคนเนี่ย
ครับ ครับ
เล่นหิมะเป็นชั่วโมง คนอายุยี่สิบกว่าสามสิบแล้วหลบผมเล่นหิมะกันเป็นชั่วโมงนะผมไม่รู้สึกหนาวเพราะร่างกายผมมีภูมิต้านทานไง
อืม ครับ
เลือดผมก็ปกติไงถ้าเลือดน้อยมันก็จะหนาว
อืม โอเค
เพราะฉะนั้นไม่เป็นไรเราบอกเขาว่าเป็นวิทยาศาสตร์
อ่ะ
และสำคัญ กินแล้วไม่ได้ผลเราคืนเงิน
โอเค
ไม่พึงพอใจไง
เยี่ยมเยี่ยมทีนี้อ่ะช่วงท้ายๆนิดนึงผ่านมายี่สิบนาทีปุ๊บ
ยุงกัดด้วย
วันพฤหัสเนี่ยผมอยากจะบอกแฟน เอฟ ซี พี่หน่อยผมอยากจะไลฟ์สดหน่อย
ไลฟ์สด
เพื่อที่จะแจก นาคาเทพเลย
วันพฤหัสมันนานไปเปล่านี่เพิ่งวันจันทร์เอง
อ๋อวันวันพุธเลยไหม
ไม่ใช่เราอย่างนี้อ๋อวันอังคารไม่ว่า <laughs> วันพุธก็ได้คืออย่างนี้อย่างนี้ ช่วงนี้ผมจะต้องไปพ่นยาถ้าไปไลฟ์เราต้องไลฟ์ตอนเย็น
ได้ผมไลฟ์แล้วใครมีเดี๋ยว
ไลฟ์ตอนเย็น หลังห้าโมงเย็น
ให้พี่เทพตอบปัญหาปุ๊บถูกเราแจกนาคาเทพเลย
แจกตังเลยแจกตังด้วยแจกตังด้วย
แจกนาคาเทพด้วย คุณไปทานฟรีเลย
ไม่แจกตังด้วยคนไทยชอบตังเออแจกตัง
เอางั้นเลย อย่าลืมติดตาม
คนละห้าร้อยคนละพันแจกไปเลย
เอาแล้วสิ
ไม่ต้องกลัว
กดแชร์ให้ด้วย
กดแชร์ด้วย
กด sub
มีคนติดตามอยู่นิดเดียวช่วยกันกดแชร์กดอะไรเขาเรียกซับซับตะไคร้สับตะไคร้อะไรนี่เหรอ
อ่า subscribe อ่า ทีตังก็อยากได้กัน
เออแล้วไม่ค่อยทำมาหาแดกไอ้คนห้าพันยังไม่คืนกูเลยนะไอ้คนโกงไปห้าพันเดี๋ยวตำรวจจะไปหาที่บ้านนะเดี๋ยวเจอกัน
อ่าเร็วๆเร็วๆนี้แล้วเดี๋ยวไลฟ์สดจะพูดถึงไอ้อีอีคนนี้ด้วย
เอออีอีอีบ้านั่นน่ะ
เออเพราะว่าไลฟ์สดมันจะไปแจ้งเตือนทุกคน
ต่อไปเนี่ยจอเราดูแล้วเว้ยไอ้เหี้ยเราพูดเพราะไม่ได้เราต้องปากจัดเว้ยคุณดูไอ้พิมพ์รีพายมันปากจัดมันคนดูเยอะเว้ย
ใช่ดิ
เฮ้ยมึงต้องไปหัดปากจัดมาหน่อยมึงมึงแม่งสุภาพมากเกินไป
โอ้ผมด่าได้เลย ผมเกรงใจพี่
มึงต้องไม่ต้องเกรงใจเราต้องมึงเราต้องเหี้ยๆขึ้นมาหน่อย
ผมเนี่ยผมเนี่ยตัวเหี้ย
ท่านผู้ชมครับต่อไปธาตุแท้เราสองคนจะออกมานะครับเราจะไม่แอปนะครับความเหี้ยเราจะออกมาเต็มที่นะครับแล้ว
โอเค
แล้วเราก็จะเอ่อ
ฉะนั้น
ฉะนั้นเดี๋ยวไลฟ์สด
วันวันพุธเจอกัน
ไลฟ์สด
เดี๋ยวไลฟ์กันนี่ที่นี่ที่นี่เดี๋ยวเราจะไลฟ์กันที่นี่
แจกตังค์ด้วย โอเคที่ไหนก็ได้อย่าเพิ่งไปพูดใกล้ไหนไลฟ์นั่น
แล้ว อ่าที่ที่ไหนกันคนผู้ชมไม่รู้หรอกเราอยู่ที่ไหนกัน
ไม่เป็นไรมึงไม่ต้องรู้หรอกกูอยู่ที่ไหนเดี๋ยวมึงก็ตอบคำถามกูก็นั้นแหละ
แต่ถ้าเกิด เออแต่มึงต้องกดแชร์ให้เออนี่มึงเริ่มมึง
อ่าเริ่มละเริ่มนะความเหี้ยเราเริ่มออกมาแล้วนะกูกูกูว่าเราต้องความเหี้ยมาพูดกันนะคนคนไทยชอบคนเหี้ย
ไม่ ไม่แล้วเดี๋ยวเรา
คนดีไม่ได้คนดีแม่งโดนหลอกอ่ะโดนหลอกห้าพันมึงเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวผมจะตั้งโทรศัพท์แล้วจะให้ท่านผู้ชม phone in เข้ามาคุยสดๆเลย
สดสดสดจ่ายตังค์สด สด
phone in เลยโทรเข้ามา
มึงเอาเลขบัญชีมาเลยกูกดโอนทันที
อ่า
อ่าแฟร์ๆไหม
ได้
อ่าตอบถูกโอนเลย
อ่าตอบถูกจัดเลย
อ่า มีมีทีมงานด้วยเห็นไหมมีน้องหนวดมาอยู่เป็นทีมงานคนแล้วตอนนี้ยังไม่มีค่าตัวเดี๋ยวลองหาค่าตัวให้น้องหนวดหน่อย
โอเค โอเค ได้ วันพุธเจอกันวันพุธวันนี้มีความรู้เยอะแยะเรื่องพญานาคอย่าลืมกดแชร์
เอา ครับ กบสับสับตะไคร้กูเรียกสับตะไคร้ดีกว่า
เพจ นาคาเทพด้วย นะแล้วเดี๋ยวเจอกันวันพุธมีดีๆแน่นอนเดี๋ยวเทปนี้ออกวันนี้วันพุธเจอกันเลย
นาคาเทพแชนแนล ออกวันนี้อีกละอันที่แปดยังไม่ออกเลย
ออกวันนี้เลยเอาที่แปดโหลดแล้วโอเค ออกวันนี้เลย
<laughs> เทปนี้ถ่ายวันนี้ยังไม่ออก
ออกวันนี้ ออกเช้านี้เลย
โอ้กูเชื่อมึงทุกทีนะอันที่แปดไม่ออกเลยเอาดีๆ
นะครับเช้านี้ มีการด่าผ่านสื่อแล้ว
ผ่านสื่อเราต้องนี่ต่อไปเราจะไม่เป็นผู้ดีละผมเนี่ยจริงๆชาติตระกูลเป็นผู้ดีแต่ผมเจอจอเนี่ยผมต้องเชื่อตามจอแล้วต่อไป <laughs> เอาไปลา
โอเค
สวัสดี
โอเควันนี้ผมกับพี่เทพแล้วก็ทีมงานอีกหลายคนลาไปก่อนแล้วเจอกันวันพุธ
ครับ ครับยุงอีกแสงกับตัวสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคสวัสดีครับ